สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมกำลังจะ ตัดท่อนพันธุ์นะครับ เป็นท่อนพันธุ์ต้น อ้อยนางนวลนะครับ อ้อยนางนวลก็เป็นอ้อยที่ เป็นอ้อยคั้นน้ำ นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือเคี้ยวได้ด้วยนะครับ มี ชานที่นิ่มนะครับ เวลาคั้นใส่เครื่องคั้นถ้าเป็นเครื่องคั้นรีดแห้งๆนะมันกากมันจะป่นนะครับ กากมันจะไม่ติดกับ ชานเลยนะ มันจะป่นออกไปเลย ก็เป็นอ้อยเคี้ยวได้ แล้วก็ที่สำคัญรสชาติน้ำหวานนุ่มสีสวย สีจะออกเขียวอ่อน อมเหลืองสว่าง นะครับ จะออกไปโทนเขียวอ่อนเลยนะครับ ก็ ผมมาตัดวันนี้ก็คือ ตัดให้กับพระอาจารย์นะเป็นนักพัฒนานะครับ ที่อำเภอฆ้องชัยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ท่านอยากได้อ้อย ที่เป็นอ้อยคั้นน้ำนะครับ เอาปลูกไปขยาย สั่งไปปลูกขยายพันธุ์ก่อนสัก สามท่อน4ท่อน อย่างละ3ท่อน4ท่อนแบบเนี้ย แต่ต้องเป็นอ้อยคั้นน้ำนะครับ ซึ่งผมก็ทำอ้อยคั้นน้ำ5ตัวที่เป็นแกนหลักที่ว่ามันข้ามแล้งเนี่ยภาคอีสานได้ก็ สุพรรณ50สุพรรณ1นางนวลเหลืองเกษตรศาสตร์60สายน้ำผึ้งแดนใต้ แต่ว่า พันธุ์ที่กล่าวมาเนี่ยผมพร้อมตัดเนี่ย เป็นท่อนที่เป็นท่อนแล้วก็ขุดเง่าได้บางส่วนก็คือแค่สุพรรณ1สุพรรณ50แล้วก็อ้อยนางนวลนะส่วนสายน้ำผึ้งแดนใต้กับเหลืองเกษตรศาสตร์เนี่ยปลวกมันลงครับปลวกบริเวณที่ปลูกปลวกมันลงมันกินก็เลยต้อง รื้อฟื้นเง่าใหม่นะครับ อัดปุ๋ยผสม ดินทำใหม่ <laughs> หรือกอใหม่แล้วก็ปลูกใหม่ก็เหมือนปลูกใหม่เลยนะครับ แต่ก็ทำบริเวณเดิม ก็ เลยโตช้าเพราะนั้นก็จะมีแค่3,000นี้ที่ตัดเป็นท่อนพันธุ์ได้ ส่วนพระ อาจารย์แกก็เอา3,000นี้ก่อนนะไปทำพันธุ์อย่างละ3กิ่งได้เป็นกิ่งแล้วกันเป็นกิ่งเป็นลำน้อยๆอย่างเงี้ยปลูกดี ลักษณะนี้ปลูกดีเอาไปแช่น้ำแล้วก็เล็งรากหน่อยรากแตกก็เอาไปเสียบเฉียง ดินก็เตรียมดินเป็นปุ๋ยคอกผสมกับดินเป็นหลุมทำหลุมไว้เอานี้เสียบเฉียงแล้วก็ เอาฟางคลุมเสร็จ วัชพืชเศษอะไรแห้งๆคลุมรักษาความชื้นแป๊บเดียวจะโตไวมากเพราะว่ามันเป็นส่วน มันเป็นท่อนอ่อนนะเป็นส่วนยอดแบบนี้จะโตไว ถ้าใครที่เคยปลูกอ้อยจะรู้ดีว่าส่วนที่เป็นปลายยอดจะเจริญเติบโตไวที่สุดแต่ว่าต้องทำให้ท่อนพันธุ์แข็งแรงก่อน นะแช่น้ำท่วมแค่นี้หรือจะเร่งรากก็ได้นะครับ ก่อนที่จะไปลงดินเพราะนั้น ถ้าทำแบบนี้มันจะไปไวมากจะขึ้นไวมากนะครับอ้อยนางนวลจะเป็นอ้อยที่โตเร็วกว่าสุพรรณ50นะครับอันนี้สุพรรณ อันนี้สุพรรณแต่นี่คือนางนวลนางนวลสูงละ นางนวลส่วนตั้งหน้าเป็นสุพรรณเนี่ย มันจะพุ่งไวกว่าสุพรรณแต่ว่าการแตกกอมันจะสู้สุพรรณไม่ได้ ถ้าสุพรรณมี10อ้อยนางนวลก็จะมีประมาณ6หรือ7อะไรเงี้ย การแตกกอยังสู้สุพรรณไม่ได้แต่ว่า รสชาติของ นางนวลคือน่าสนใจน่าสนใจตรงที่ว่า เวลาอ้อยสุพรรณอายุสัก13 14 15เดือนเนี่ย ความหวานจะพุ่งไปจนแบบ พุ่งประหลอดแตกอะครับ22 23 24บิกอย่างเงี้ย ถ้า อย่างผมกินเนี่ย18ผมก็หวานแล้ว18บิตเนี่ยคราวนี้มันถ้ามันพุ่งไปขนาดนั้น มันหวานบาดคอความหอมมันน้อยลงแต่ความหวานมันจะเด่นกว่าเพราะฉะนั้น ผมจะใช้นี่แหละครับ จุดประสงค์ที่ผมปลูกขยายพันธุ์นี้เพราะว่าผมจะใช้อ้อยนางนวลนะครับตัด เอาไปตัดหวาน เอาไปคั้นผสมกันตัดหวานความแหลมของสุพรรณ50ตอนอายุ13 14เดือนเนี่ยนะก็จะตัดลงมาเพราะอ้อยนี้มัน นุ่มมันหวานนุ่มมันไม่หวานปี๊ดนะครับรสชาติ มันนุ่มลงมามันอ่อนลงมาจากสุพรรณนะครับถ้าใครเคยกินผมเคยทำคลิปลงไปละแต่ว่า ก็มันก็ไม่เหมือนกับทุกคนชิมเองนะ ถ้าใครมี อ้อยนี้อยากเพื่อนปลูกหรืออยากชิมอะไรก็ลอง หามาคั้นชิมดูนะครับรสชาติดีมากนะครับถ้ากินเปล่าๆ หรือที่ไม่ต้องผสมพันธุ์อื่นเนี่ยก็ อร่อยนะครับแต่เป็นอร่อยหวานนุ่ม แต่ถ้า คั้นใส่น้ำแข็งก็ให้อ้อยอายุมากๆนะนางนวลเนี่ยถ้าอายุน้อยๆจะหวานนุ่ม นุ่มก็นุ่มแบบว่ามันอ่อนไปอะไรเงี้ยต้องให้ สัก11นะ11เดือนขึ้นไปนะนางนวลถึงจะพอดีพอดีเลย นะแต่ใส่น้ำแข็งก็สักเนี่ยแหละ11 12เดือนนะถ้าจะคั้นใส่น้ำแข็งนะสำหรับอ้อยนางนวลเนี่ยนะครับแต่ผม ชอบมันที่ว่ามันเอามาตัด ของมาตัดรสชาติสุพรรณได้ก็เลยต้องปลูกก็เลยต้องขยายแล้วที่สำคัญมันทนแล้ง โตได้ดีในพื้นที่แล้งนะครับ ดูอันนี้คือดินเนาะ นี่ฮะดินแบบเนี้ยก็คือในหน้าแล้ง โตได้ดีด้วยนะครับ สิ่งที่ชอบก็คือข้อนี้ด้วยเพราะว่า เราหรือเกษตรกรหรือใครที่อยากปลูกอ้อยพันธุ์ เนี้ยนะครับ ก็ไม่ต้องดูแลมากมาย นะครับก็ได้ผลผลิตนี่เห็นไหม มันก็ สามารถอยู่ได้สามารถอยู่ได้นะครับ ในสภาพดินที่ แห้งแล้ง นี่คือข้อดีที่ผมชอบมันอีกอย่างหนึ่ง เนี่ยชอบมากเลยเพราะว่า มันสะสมอาหารเก่งนะเง่าของ เง่าแล้วก็ลำของอ้อยนางนวลสะสมอาหารเก่ง นะครับ ไม่มีน้ำก็อยู่ได้ อันนี้ที่ชอบมาก แต่ลำก็ไม่ได้รีบด้วยนะ แต่ลำก็ไม่ได้รีบนะครับลำก็อวบนะขนาดไม่มีน้ำลำก็ยังอวบเลยแต่ว่าถ้าเป็นอ้อยสายน้ำผึ้ง ก็ทนแล้งได้ แต่ มันจะสะสมอาหารไม่เก่งเหมือนนางนวล แต่ดีอ้อยสายน้ำผึ้งแดนใต้ แต่ดีมันทนแล้งแต่ลำมันจะไม่อวบลำมันจะเรียว แต่นางนวล ทนแล้งได้แล้วก็อวบด้วยอันนี้คือโอเค ตัวนี้ชอบนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากได้หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็โทรมาได้นะครับที่เบอร์ผมนะครับ 0863152145 นะครับว่ามันเป็นอ้อยคุณสมบัติยังไงก็ลองโทรมาถามมาคุยกันนะครับ แปลงนี้ก็จะเป็นแปลงท่อนพันธุ์แล้วก็ถ้า ตัดไม่หมดก็ จะเอาไปขยาย เอาไว้คั้นเลยแหละนะครับถ้าเพื่อนๆขอแบ่งไปก็จะแบ่งให้มีอยู่ประมาณ อันนี้1 2 3 4 5 6ประมาณ8กอนะ8 9กอนะครับกอไปเนี่ย8 9กอ เดี๋ยวนี้ แบ่งให้พระอาจารย์ไปแล้วก็เดี๋ยวทำบุญไปด้วยนะครับ ท่านสั่ง 3,000 ท่านสั่ง 5,000 หลักแหละที่ผมมีแหละแต่ผม ตัดต้นพันธุ์ยังไม่ได้ไงก็เลยต้องได้แค่3อย่างก่อนก็มีนางนวล มี สุพรรณ1นะครับแล้วก็ สุพรรณ50เอาไป 3,000 นี้ก่อน นะครับ เป็นพระนักพัฒนานะจะเอาไป ให้ปลูกเพื่อให้ชาวบ้านได้มาเรียนรู้แล้วก็ เหมือนทำเป็นอาชีพอะไรอย่างเงี้ยนะครับ พระแบบพระปัจจุบันต้องเป็นแบบนี้ฮะต้องช่วยเหลือสังคมด้วยนะครับ ดีนะครับเป็นพระยุคใหม่ โอเคผมก็ได้ทำบุญไปด้วย ถ้า เพื่อนๆ อยาก รู้ข้อมูลเพิ่มเติมลองพิมพ์ใน Google หรือ พิมพ์ใน YouTube นะครับมันเป็นอ้อยโบราณนะ มัน เขาถ้าเป็นภาคเหนือเขาเรียกอ้อยอีเหลืองนางนวล ประมาณนั้นเหรอมั้ง อีเหลืองนางนวลนะครับ แต่ถ้าเป็น YouTube ที่คนลง ล่าสุดในทุกวันนี้ก็พิมพ์ว่าอ้อยนางนวลน่าจะมีขึ้นมาใน YouTube นะครับ โอเคสวัสดีครับ